สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องมาเฮ็ดไอ้ คอกให้กระต่ายนะครับ เนื่องจากว่า เราต้องหาหม่องให้เพิ่นอยู่นะครับ และบ่าวโทนสิเอากรงของตูหลูนะครับ มา ให้กระต่ายอยู่นะครับ เราก็จะบ่ขังตูหลูแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจะให้เพิ่นอยู่ นี่ละ หลังบ้านนี่ละ ถ้าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็จะไปกองเฟืองคือเก่านะครับเราก็จะคอยนำเพิ่นไปหันนะครับ ตอนนี้พุ่นอยู่หลังคอกงัวพุ่นตูหลู <laughs> คือแผลน้องหายแล้วนะครับ แผลน้องหายแล้วนะ แล้วบัดนี้ บ่าวโทนสิเฮ็ดจังซี่นะครับ เอาไว้นี่นะครับ ไปในคอกแพะ นี่ได้ไม้พาเลทมานะครับ แล้วก็มายึด นี่นะครับ แล้วก็ตั้งเสาฝั่งนั้นสองเสานะครับ แล้วเดี๋ยวสิ ยึดเขาใส่ทางนั้นอีก ต้นหนึ่งนะครับบ่ให้มันโยกนะครับ ตอนนี้ขึ้นแน่น แน่นกึกเลยนะครับ แล้วบัดนี้ก็สิเอากรงของตูรูอยู่นะมาวางนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะปิดบ่ให้งัวเห็นนะครับ ประตูก็จะเอาไว้ด้าน ทางนั้นนะครับ อีกทางหนึ่งก็เอาไว้นี่นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี่ก็จะยึดแบบ แพะมันบ่กวนหรอกครับ เพราะว่า แพะมันจะกวนคือที่มันสามารถกระโดดขึ้นได้นะมันจะขึ้นนะครับ แต่ตัวใดมันขึ้นบ่ได้มันก็จะบ่ขึ้นนะครับ นี่ ที่สำคัญคือขี้กระต่ายอีหยังมันก็จะลงข้างล่างหมดนะครับ ลงด้านล่างหมด แล้วมันก็จะโล่งนะครับ แล้วก็จุดนี้คือจะมีหลังคาพร้อมนะครับเฮาบ่ต้องเฮ็ดหลังคาใหม่นะครับ พี่น้องเวลาฝนตกฝนหยังมาเฮาปิดผ้าม่านตัวนี้ลงคือจบนะครับ นี่คือจุดที่จะไว้กระต่ายนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นมาแล้วแล้วเฮาต้องหาหม่องให้เพิ่นอยู่นะครับ จนกว่าเฮาจะมีอีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือ กระต่ายน้อยนะครับ ตัวสีขาว ตาดำๆนะครับ นี่ กระต่ายน้อยผู้น่าสงสารนะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ด เดี๋ยวจะขุดเสาไอ้ ตัวนั้นฝังลงอีกแล้วก็ยืดอีกนะครับ ยืดอีกใหม่ตัวหนึ่งนะครับ แล้ว ก็ เสร็จนะครับสำหรับห่าน ที่สิไว้กรงกระต่ายนะครับ แล้วเราจะไว้เอากรงกระต่ายมาไว้แบบ เป็น ที่โล่งยกสูงนะครับ หมาฝั่งนี้ก็จะปิดไว้นะครับ ป้องกันหมากวนนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง แมวกับสิกวนบ่ได้ ฝากับสิปิดคือเก่านั่นแหละพี่น้องที่ปิดคือกันกับขังตูรูนะครับ แต่ว่าเขาจะบ่ขังตูรูแล้วนะครับ นี่ มาเลาะแล้ว แง้ว บักหลามาเลาะแล้วครับ หลาตูลู นอนหลังคาแพะนี่แหละหลังคาคอกแบะนะครับ มื้ออื่นก็หนีหลังหนหวย หนวกหูเสียงแบะตูลูอะ <laughs> ไปแล้ว แต่กระต่ายคือ บ่ยากปานใดนะครับ กระต่าย มันน่าจะเป็นกระต่ายพันธุ์นะครับ ที่ กินหัวอาหารกับหญ้าแห้งนะครับ คือเขาซื้อหัวอาหารกับหญ้าแห้งมา แล้วเขาใส่หัวอาหารกับหญ้าแห้งมานะครับ แล้วก็จะมีขวดน้ำของเพิ่นนี่ครับ เป็นขวดน้ำของเพิ่นนะครับ เพิ่นสิดูดกินเอา ในถ้วยข้างในลังนั่นก็จะมีหัวอาหารกับหญ้าแห้งนะครับ เดี๋ยว เฮ็ดห่านให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วสิไปเอากรงมาวางนะครับ พี่น้อง รอเบิ่งว่า มันสิต้องปรับปรุงยึดหม่องใดอีกแน่นะครับ แล้วก็ปิดหม่องใดแน่นะครับ ก่อนที่จะเอากระต่ายเข้ากรงไว้นะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับกรงกระต่ายนะครับ เราเอากรงแมวมาครับ และเราจะไม่ขังตูรูแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวยึดครับ เดี๋ยวสิยึด ใส่ เสานะครับ เพื่อบ่ให้โยกนะครับ แล้วก็ <coughs> ประตูก็จะเป็นด้านนี้นะครับ สองประตูนะครับ เหมือนเดิม แต่ว่า ประตูนี้น่าจะปิดนะครับ ล็อกไว้ เปิดประตูนี้ใส่นะครับ เวลาให้อาหารจั่งซี้ นี่ เดี๋ยวมายึดนะครับ เอาเชือก ยึดก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า มันบ่ได้ตัวใหญ่นะครับ กระต่ายบ่ได้ตัวใหญ่นะครับ นี่ ตัวนี้นี่ บ่าวโทนเปิดไว้เพื่อเอากรง ทราย เอากระบะทรายของ ตูลูนะครับ ใส่ แต่ว่า ยึดได้แล้วครับ เพราะของกระต่ายบ่ต้องใส่นะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขับถ่ายแบบใดแหม เราต้องมีกระบะทรายให้เพิ่นนำหรือบ่ หรือว่าเพิ่นขี้ไปเลย ประมาณนี้นะครับ นี่คือ กรงกระต่ายนะครับ เอาไว้นำแพะครับ น่าจะอยู่นำกันได้ครับ นี่ มีลวดอยู่ไหม เห็นลวดอยู่ มันคือลวดอะไร อันนี้มันคือลวดอีหยัง ลวดตะขอ ห้อย มันบ่ได้ใส่ดอกมั้งเอามา ยึดตัวนี้เลยล่ะ คีมตัดยึดเลยได้อีกแล้วครับอุปกรณ์ หาเก็บเอาแถวนี้ล่ะ <laughs> อ่ะ จับพัดจับผูครับ เฮ็ดตามที่มีนะครับพี่น้อง ประหยัดนะครับเนื่องจากว่าถ้าไปซื้อกรงก็คือสิแพงนะครับราคาก็น่าจะ หลายร้อยนะครับกรงกระต่ายถ้ากรงน้อยๆมาเพิ่นก็จะอยู่อึดอัดอีกละ ก็เอาแบบนี้เลยครับ ยิ่งใหญ่โถทางดีนะครับ โอ้อาอลังการนะครับ <coughs> แต่พอแต่ปล่อยลงนี่ แพะก็สิงงเลยมันคืออะไร ดีๆเห็นก็สิเห่าได้บาดนี่ตกใจมันคืออะไรวะประมาณนั้นนะครับ แต่ไอตัวน้อยเนี่ย นี่เฮตาปิบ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 อยู่นะ เนี่ย เห็ดดังมันฟิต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 อยู่ กำลังงงอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกจากรังสักทีเนี่ย <laughs> แต่เฮาเอามือไปจับเพิ่นเพิ่นจะกัดเฮาบ่ฮะ อันนั้นน่าจะเป็นเหยี่ยว กับขี้เขาเจ้าโอ้ยขี้เม็ดน้อยๆครับ หลอดกงได้ครับขี้เม็ดน้อยๆหลอดกงได้บ่มีปัญหาครับ แต่ว่าเฮาต้องเอาคล้ายๆน่าจะ เอากระดาษลังมาปูไว้เครื่องหนึ่งนะ เพื่อเพิ่นหนาวจังซี่นะครับ แล้วเฮาต้องมีบ้านให้เพิ่นนำบ่นี่ โอ้ บ่เคยเลี้ยงครับบ่ฮู้เลย มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อแนะนำอิหยังก็คอมเมนต์เข้ามาครับเนื่องจากว่าเราไม่เคยเลี้ยงนะครับเราไม่รู้ว่าน้องต้องการอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ก็เฮ็ดตามที่ สามารถเฮ็ดได้ก่อนนะครับพี่น้องก็ อ่ะ คอมเมนต์เข้ามาครับฝาก แนะนำ เข้ามานะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ